เธอต้องไม่ขาดใจทุกวันทุกวันเธอจะไปไหม
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ครับคุณครู
อ่ะสวัสดีค่ะลูก วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย รู้หรือไม่ครูจะสอนเรื่องอะไร จะไปรู้ได้ยังไงครูยังไม่ได้พูดอะไรเลยลูก วันนี้ครูจะสอนภาษาไทยเรื่องคำเป็นและคำตาย เริ่มที่คำเป็นจีโน่ยกตัวอย่างคำเป็นสิลูก
คำเป็นก็อย่างเช่นครูเป็นสีไงคะ
ผิดค่ะ ในข้าวยกตัวอย่างคำเป็นสิคะลูก
คำเป็นอย่างเช่นครูเป็นสีสวยมาก
ไว้สิบเต็มสิบค่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะ
ก็เป็นการชมครูไงเขาเรียกว่าคำอยู่เป็น
แฮ่
ต่อไปคำตาย เพนกวินยกตัวอย่างคำตายสิลูก
กะทิค่ะ
ผิดค่ะ โปอายยกตัวอย่างคำตายสิลูก
ฮัลโหลแม่ วันนี้ผมขอกลับบ้านดึกนะ
สิบเต็มสิบค่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะครู
ก็เวลาฉันขอแม่แบบนี้ทีไรอ่ะ ฉันโดนตีกับตายทุกที
ต่อไปเราจะเข้าสู่มาตราตัวสะกดแม่กล เริ่มที่มาวิน ยกตัวอย่างแม่กลสิลูก
แม่กลสะกดด้วยนอหนูตัวอย่างเช่นนอนไงครับครู
ลบห้าค่ะ นายภูมิยกตัวอย่างแม่กลสิลูก
ได้ครับ ฮัลโหลพ่อ อยู่ใกล้ๆแม่ปะ เอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆแม่หน่อยดิ
อ่ะพอพอพอ สิบเต็มสิบ
มันเป็นไปได้ไงอะครับครูไอ้นั่นแม่กรนนะครับ
ก็ใช่ไง นี่มาทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะได้กลิ่นไม่ออกมาด้วยอ่ะ
ขอเสริมนิดนึงครับครูแม่ผมเป็นไซนัส
อ่ะ ต่อไปแม่กดจีโน่ยกตัวอย่างแม่กดหน่อยสิลูก
แม่กดตัวสะกดดอเด็กก็อย่างเช่น กดไงคะครู
แล้วหกค่ะ Google Show
ได้ค่ะครู ทำไมไม่ล้างจานทำไมไม่ถูพื้นทำไมไม่ซักผ้าทำอย่างนี้นะ เฮ้ย Google เป็นแม่ กดได้ไงวะ เอ้าก็เวลาแม่ฉันอยู่กับพ่อฉันอะแม่ฉันกอดขี่ข่มเหงทุกวันเลยค่ะ
โอเคสิบเต็มสิบ
ขอบคุณค่ะครู
อ่ะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันเรามายืดเส้นยืดสายกันหน่อยมาเดี๋ยวครูเป็นตัวอย่างให้ดู
ครูรู้แล้วว่ารองเท้าเจ้าอาวาสหายไปไหน ท่านบอกว่าถอดเข้าห้องน้ำเมื่อกี้โยมช่วยดูให้อาตมาหน่อย เอาแล้วลูกศิษย์ท่านไปไหนแล้วล่ะครับ ครูคะ ลูกศิษย์ไปไหนแล้ว ไม่ เอา
กำลังดูอยู่นี่ครับผม
อ๋อนึกว่าจบแล้ว
อ๋อยังครับ
อ๋อยังมีอีกเลยเอาต่อ เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น สมบทบาท อย่าเหยียบไมค์ของครูนะลูก เฮ้ย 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 อ่าท่าหัวใจพองโต ท่านี้ท่าปวดท้องฉี่
Wait a minute. Who are you? Uh-oh.
เอาไหมคนรอสักอาย เอาได้พอละ เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพา
เอ้า พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
ไปไล่ไปไล่ไปแล้วจนถึงบางกอก
ไอ้ยา
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกกาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ตัวเสี่ยง
<laughs> แต่กล้าแสดงออกน่ารักดี
มันก็ลุ่นแต่มีคุณนะเราก็แทงถึงมันจะแพงเราก็แทงได้เพื่อทุนแช่งมันทุกวันแต่ก็ไม่มันนะเราก็ลุ้นทำได้เพื่อทุนไอ้ได้ลงโอมแพงแช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานั้นคุณแช่งแช่งให้เพื่อนเราแซงออกพูดแล้วสุดไขมันแช่งแช่งให้เพื่อนแล้วแช่งยกล้อไอ้แลว่าเราสุดแล้วว่าสุดยอด
โรงเรียนนี้สอนเกินเวลาผมจะรอปิดประตู <laughs> อันเธอจิ้งจกหรือจระเข้ ไอ้ยาสุดยอด เต้นเป็นจิงโจ้เลย ครูเห็นเธอแสดงครูก็เลยเปิดดูเนื้อเรื่องเขาชื่อว่าครูเพียรนักเรียนแสบ เพิ่งดูเนื้อเรื่องเมื่อกี้ เปิดเลยลูก นั่นเลยค่ะ ได้แล้วเปิด เบอร์หนึ่งสอง
อ่านักเรียนวันนี้เราพอกันแค่นี้นะคะ หัวหน้าบอก
ขอบคุณมากผมเป็นนักการขอปิด